อะไรนะกิน
เคปกูดเบอรี่
เคสฟู้ดเฟอรี่
เคปกูดเบอรี่
นะครับก็ เรียกง่ายๆทงเทงยักษ์ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เจตนาหรือว่าตั้งใจจะปลูกหรอก ก็ไปเที่ยวนครปฐมนะครับคุณพี่แกก็เอามาให้กินพอเสร็จแล้วผมก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อภาษาฝรั่งหรอกครับก็มีแต่โอ้ทงเทงยักษ์ทงเทงยักษ์ซึ่งเขาค้อทางแถวดอยเขาจะปลูกกันเยอะ ทีนี้ พี่แกก็บอกว่าอาจารย์อันนี้ปลูกได้ไหม ผมก็บอกว่าอ๋อผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะปลูกได้หรือเปล่าแต่ถ้า จะพิสูจน์ก็คือเอามาทดลองได้ ผมก็เลยเอามาทั้งหมด4ลูกนะครับ4ลูก4เม็ดนะครับพอเสร็จแล้วเราก็มาเพาะ พอมาเพาะแล้ว มันขึ้นง่ายมากเลยนะครับมันขึ้นง่ายมาก นะครับพอเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระบะ แล้วเราก็เอามาใส่ถุงนะครับเอามาใส่ถุง พอใส่ถุงเสร็จแล้ว ผมก็เลยคุยกับลูกศิษย์ว่าไหนๆเราปลูกแล้วเนี่ย เราลองมาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง อันนี้เป็นวัสดุพร้อมปลูกที่เราเคยพูดไปบ่อยนะครับวัสดุพร้อมปลูกก็คือเอาวัสดุพร้อมปลูกเนี่ยใส่ดินเลยแล้วก็เอาถุงเนี่ยมาใส่เลย อันนี้เราใส่ได้แค่3วันนะครับเนี่ยต้นขนาดนี้ครับต้นขนาดนี้เราใส่แค่3วันเนี่ยครับตอนนี้มันยาวแบบมันยาวกว่ากันมากเลยนะครับมันยาวกว่ากันมาก เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัสดุพร้อมปลูกที่เราบอกกับสมาชิกว่า ท่านอาจจะเห็นหลายๆครั้งแล้วที่ลูกศิษย์ที่อยู่ที่ศูนย์เอาไปปลูกผักซึ่งผักงามมากนะครับเดี๋ยวเดินไปก็จะให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เลยจะมาทดลองทำแปลงดินนะครับแล้วก็ขุดหลุมใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาตัวนี้ปลูกแล้วเราก็จะดูว่าการเจริญเติบโตระหว่างอินทรีย์วัตถุพร้อมปลูกกับที่เราเอาปุ๋ยอินทรีย์หมักไปใส่ในหลุมแล้วก็เอาตัวนี้ปลูก แล้วก็เอาตากแดดเลยอันนี้จะอยู่ในสแลนประมาณ 70% นะครับอยู่ในสแลนประมาณ 70% ก็จะลองดูว่า เขาต้องการร่มลำไรไหมหรือต้องการแดดจัด จะติดลูกหรือไม่ติดลูกไม่ได้คาดหวังว่าทำยังไงเราถึงจะเก็บข้อมูลว่าไอ้วัสดุพร้อมปลูกของเราเนี่ย ซึ่งเวลาไปใส่ไม่ว่าจะเป็นผักจะเป็นพืช ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เคมีเลย ลดน้ำลดจุลินทรีย์ทุกอย่างก็ เจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะจำหน่ายพวกนี้เราจะเก็บข้อมูลจนละเอียดจนมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เราทำหนึ่งต้องมีความแตกต่างมีความแตกต่างก็คือเราจะไม่แตะต้องเคมีเลย เราจึงทดลองตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะตามไปดูที่เรากำลังจะปลูกเป็นแบบแปลงแล้วเราก็จะให้พี่น้องเห็นว่าเอ๊ะปลูกแบบแปลงเนี่ย เราต้องทำยังไงเราต้องขุดหลุมยังไงแล้วถึงจะ ได้ดีนะครับเดี๋ยวเรา จะเดินผ่านไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเจอแปลงผักนิดนึงนะครับจะเดินแปลงผักนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นผักก็ถ่ายหลายเที่ยวแล้วนะครับ ซึ่ง ลูกศิษย์บอกอาจารย์เก็บได้แล้ว อันนี้เป็นคอสกุหลาบก็เลยบอกว่าไม่ต้องเก็บหรอกปล่อยเขาออกดอกนะครับตอนนี้ก็กำลังจะออกดอก อันนี้ก็เป็นอินทรีย์วัตถุ 100% นะครับ การดูอินทรีย์วัตถุนะครับเนี่ยครับก็อินทรีย์วัตถุ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราดูว่ารากเนี่ยเขาออกดีมากเลยนะครับ รากที่อยู่ข้างๆเนี่ยเขาออกดีถ้ารากเดินดีการเจริญเติบโตยังไงก็ดีนะครับยังไงก็ดี เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็ให้ลูกศิษย์เป็นการเทสทดลอง ต้นที่เหลืองนะครับเราใส่ถุงแบบนู้นนะครับในนี้มะกอเนี่ยชุดเดียวกัน กับทางด้านนู้นนะครับชุดเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ลูกศิษย์หยิบมาก่อนแล้วก็เอามาทดลอง อินทรีย์วัตถุตัวเดียวกัน แล้วการดูแลเป็นเรื่องสำคัญนะครับบางทีเราวางไว้เยอะๆฉีดน้ำถึงมั่งไม่ถึงมั่งแล้วก็ โดนแดดไม่เต็มที่ทีนี้เราจะมาลองดูว่าเนี่ยพริกถ้าเรามาใส่ถุงอย่างนี้นะครับมันจะเหลือง ทีนี้ก็ให้ลูกศิษย์ได้เรียนรู้ว่าถ้ามันเหลืองอย่างเงี้ยแสดงว่ามันขาดน้ำถ้ามันขาดน้ำเนี่ยแสดงว่าโพแทสเซียมมันสูงเพราะของเรามันเป็นอินทรีย์วัตถุแต่พอเราลดน้ำมากๆปั๊บมันก็จะกลายเป็นธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนมันจะต่างกันนะครับมันจะต่างกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ๊ะอันนี้ใส่ปุ๋ยอันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใช่อินทรีย์วัตถุตัวเดียวกัน นะครับเดี๋ยวไปลองดูปลูกถงเทงยักษ์นะครับถงเทงยักษ์ นะครับอันนี้ต้นกุ้ยช่ายตัด3 ครั้งแล้วนะครับเนี่ยเวลาพอเขางามจะจัดเขาก็จะล้มนะครับเนี่ยครับเขาก็จะล้มเพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าจะล้มเราก็จะตัด ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ก็ ไป ตามร้านผัดไทยนะครับเวลาเรากินผัดไทยเนี่ย ต้นกุ้ยช่ายมันเล็กมาก เราก็เลยบอกว่าให้เอาเนี่ย ไปตามร้านที่ผัดไทย ก็เอาไปให้เขาฟรีๆบ้างหรือถ้าเขาจะซื้อ คือสิ่งที่สำคัญก็คือเราเห็นว่าของเราเนี่ย มันงามนะครับพอมันงามแล้วเนี่ยเวลาคนบริโภคเนี่ยทางร้านเขาก็จะบอกอุ้ยมันทำไมไม่ฉุนไม่ฉุนเหมือนกับที่ท้องตลาดที่เราซื้อมานะครับเพราะฉะนั้นเราปลูกแบบไร้สารพิษหรือปลูกแบบ ภาษาก็คืออินทรีย์ก็คือไร้สารพิษก็คือจะไม่มีใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องอะไรอันนี้ตัด รอบที่3ไปแล้วนะครับรอบที่3ไปแล้วเนี่ยครับมันจะแบนนะครับก็ให้ดู ที่ให้ดูบ่อยๆไม่ได้อวดอ้างนะครับเผื่อพี่น้องสนใจอยากจะปลูกเพราะว่าปลูกครั้งเดียวเนี่ยมันอยู่ได้2 ปี 3 ปีซึ่งเป็นพืชที่แบบง่ายๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยครับมันจะอ่อนมากนะครับเนี่ยครับ มันจะไม่เหนียวเลยนะครับมันจะไม่เหนียวเลยนั่นก็คือพยายามนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อันนี้แปลงที่เราปลูกนะครับแปลงที่เราปลูก พอเราขุดหลุมเสร็จปั๊บ เดี๋ยวมาขุด นะครับเราเอาอินทรีย์วัตถุใส่นะครับตอนนี้เราอินทรีย์วัตถุใส่แล้ว แล้วเราก็คลุกกับดินนะครับ เราก็ คลุกเข้ากับดินให้มันเข้ากันนะครับเนี่ยครับเอาปุ๋ยใส่แล้วก็คลุก พอคลุกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำ นะครับเราก็รดน้ำง่ายๆนะครับ ทีนี้วิธีการปลูก นะครับ วิธีการปลูกอันนี้เรารดน้ำแล้วเนี่ยครับเรารดน้ำแฉะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลูก ของทุกอย่างเนี้ย ถ้าเราทำหลุมเสร็จนะครับเอาน้ำใส่ให้ท่วมหลุมเลยให้แฉะอย่างนี้เลยครับ เหตุผลคืออะไรเราจะปลูกก็แดดร้อนไม่แดดร้อนมันก็ไม่เหี่ยวนะครับเวลาปลูกเนี่ยครับเราก็จกไปลึกๆอย่างนี้ครับจกให้เป็นโพรงอย่างนี้ครับแล้วก็ เอาอันนี้มานะครับถ้าเราไม่ฉีกถุงนะครับ ถุงไม่บี้นิดๆนะครับอย่าบี้ให้ดินแตกนะครับรูปนิดเดียวพอรูปนิดเดียวปั๊บ
สมาชิกทักทายมาสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ เนี่ยครับเวลาปลูกนี้นะครับ แล้วเราก็เอาอินทรีย์วัตถุมากบ นะครับ ถ้าเราดินมันเปียกอย่างนี้ครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับเย็นๆหรือพรุ่งนี้เช้าเราก็รดน้ำได้ นะครับนี่ก็คือวิธีการปลูกจกดินเละครับ ลองดูนะครับอะไรที่เรากินแล้วก็มีเม็ด เอามาเพาะเอามาปลูกเล่นนะครับหาความรู้สนุกสนุกไปอย่าได้กินไม่ได้กินอย่าไปสนใจสนใจอยู่ว่าเฮ้ยปลูกแล้วมันงามไหมปลูกแล้วมันเจริญเติบโตได้ดีไหมแต่ถ้าเกิดเขาสามารถมีลูกให้เรากินก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จ เนี่ยครับ อันนี้เราเพาะใส่2 เม็ด 3 เม็ดนะครับบางทีมันก็ปลูกเลยเด็ดๆปลูกเลย ถ้าเกิดเดี๋ยวถ้าเกิดมันตื้นนะ
ครับอาจารย์
ไอ้ดินตรงเนี้ยรากมันยังไม่มี
ครับ
มันมีรากอยู่ตรงนี้เราก็สามารถจะแกะออกนิดนึง เนี่ย มันจะได้ต่ำๆ เนี่ย
ครับผม
แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็คุ้ยดินขึ้นมา
อาจารย์เขาถามต้นอะไร
อันนี้เป็น
ต้น ธง
เคปกูดเบอร์รี่
เก็บฟรุต เบอร์รี่
เคปกูดเบอร์รี่
<laughs> ภาษาอังกฤษพูดยาก
โอ้ธงเทงยักษ์อะ
ธงเทงยักษ์ครับที่เป็นลูกธงเทงที่เขาฉีกแล้วก็ข้างในมันจะลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่หวานหอมนะครับหวานหอม ส่วนมากก็คนที่ไปเที่ยวแถวเขาค้อหรือว่าตามร้านผลไม้เดี๋ยวนี้ก็มีขายเขาจะใส่กล่องมานะครับเพราะฉะนั้นเม็ด ไม่รู้ว่าเนี่ยครับแถวเนี้ยต้นโทงเทงเยอะแยะเลย แต่ว่าเป็นโทงเทงเล็กนะครับแต่ว่าลักษณะมันเหมือนกันแต่นี่ลูกมันใหญ่แล้วมันหอม เราก็เลยพอดีก็ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะปลูกหรอกนะครับพอดีเจ๊ที่นครปฐมแกซื้อมากินแกบอกอาจารย์ฉันชอบกินอร่อยมากเลยมันปลูกได้ไหมผมก็เลยถือโอกาสมาตอบสนองก็คือเก็บความรู้ด้วยครับก็เลยเอามาปลูกนะครับจะออกลูกเมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่นั้นว่าอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็จะโดนแดดเต็มๆนะครับตรงนี้จะโดนแดดเต็มๆเราจะลองดูว่าที่เราปลูกเมื่อกี้เป็นสแลนแล้วก็ถ้าเราปลูกแดด ลักษณะการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าที่นี่เราปลูกอะไรเราไม่ได้คาดหวังเรื่องธุรกิจเราคาดหวังว่าทำยังไงเราถึงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพืชทุกชนิดที่มันสามารถ เจริญเติบโตได้อินทรีย์วัตถุ 100% ไม่ต้องเติมสารเคมีนะครับไม่ต้องเติมสารเคมีอันนี้คือหลักการของผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้ดูนะครับทำให้ดู
ก็ถามไปข้างๆอะไรครับใบเรียว
อ๋อเนี่ยเหรอต้นกุ้ยช่ายนี่ไง
ๆไม่ใช่กับอ้อย
อ๋ออันนี้อ้อยครับอันนี้อ้อยเราจะมีสองอย่างนะครับอันนี้จะเป็นอ้อย
อันนี้หรือเปล่า
สิงคโปร์ แล้วก็ทางด้านโน้นก็จะเป็นอ้อย สุพรรณหนึ่งนะครับทางโน้นด้านโน้นนะครับอ้อยสุพรรณหนึ่ง สุพรรณหนึ่งก็จะงามนะครับ ต้นใหญ่เป็นสายพันธุ์ที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่ปีนะครับออกมาไม่ได้กี่ปี ครับตอนนี้เราก็ทำอยู่ เดี๋ยวอาจจะไปชมตะวันปิดท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมองอย่าไปมองอยู่ตรงนั้นต้องถ่ายหน้าไว้ ตัวนี้ตายแล้ว ครับนี่ก็คือ นะครับว่า ถามเรื่องเม็ดทานตะวันมา ตอนนี้ก็ เริ่ม แก่แล้วนะครับเม็ดแก่แล้วนะครับอย่างต้นเนี่ยสูง4 เมตรนะครับสูง4 เมตร แล้วตอนนี้ก็ บางต้นก็ล้มนะครับเพราะว่า ดอกมันเยอะจัดแล้วมันหนักมันก็เลยล้มนะครับมันล้มแต่ก็ไม่เป็นไรอันไหนที่เพิ่งออกใหม่ก็ยังมีนะครับเนี่ยครับอย่างเช่น กลุ่มนี้ก็จะออกใหม่นะครับกลุ่มนี้ก็จะออกใหม่ ดอกก็ยังสวยเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ดอกบานมาจนถึงณวันนี้แล้วเนี่ย น่าจะไม่ต่ำกว่าครึ่งเดือนนะครับ ก็แสดงว่าการถ้าเราปลูกเนี่ยเราสามารถที่จะ มีดอกให้เราดูเนี่ยได้เป็นครึ่งเดือนนะครับได้เป็นครึ่งเดือนเดี๋ยวถ้าดอกแก่ เราก็จะเริ่มเก็บดอก แล้วเราก็ตากแดดเมื่อตากแดดแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจเราก็จะจำหน่ายเม็ดนะครับเราจำหน่ายไม่แพงหรอกนะครับเราก็จำหน่ายเพื่อเอาไปปลูกกันความสวยงามบางทีก็ อาจจะสูญหายแต่ถ้าเกิดมีคนปลูกไว้ก็จะได้มีโอกาส จำหน่ายหรือว่าแจกกันไปดูเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ก็คือ ก็ให้สมาชิกได้เห็นนะครับก็ทุกคนก็ถามเรียกว่าเม็ดทานตะวันไปถึงไหนแล้วจนเก็บได้หรือยังจำหน่ายได้หรือยังก็คำตอบก็คือยังไม่ได้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ย เราก็จะดู หน้าเกสรนะครับหน้าเกสรตัวเนี้ยเขาจะหลุดนะครับเขาจะหลุดถ้าเขาหลุดเนี่ยเราก็เก็บได้แต่ตัวเนี้ยมันยังไม่ค่อยหลุด นะครับมันยังไม่หลุดพอไม่หลุดแล้วเนี่ยเราเก็บไปปั๊บ เม็ดมันจะเขาเรียกว่าเม็ดมันอ่อนนะครับเม็ดมันอ่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดแล้วมันก็จะ เก็บได้นะครับมันก็จะเก็บได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับเม็ดยังไม่แก่นะครับเม็ดยังไม่แก่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาไว้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับในเมื่อท่านรับไปแล้วเราจะได้ปลูกขึ้นเพาะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับว่ามันสูงนะครับสวยงามความสูงก็เป็นเอกลักษณ์ นะครับ สูงมากนะครับ ลำต้นใหญ่บางทีดอกเยอะๆก็ไม่สามารถ รับน้ำหนักไหวเขาก็เลย ล้มนะครับล้มก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับอย่างนี้ครับ ดอกเยอะจัด นะครับ พอดอกเยอะจัดปั๊บเขาก็จะรับดอกไม่ไหว เขาก็จะพับลงมานะครับจะพับลงมา ก็เดี๋ยวได้มีโอกาสเก็บดอกจะได้ แจกจ่ายกันนะครับคนที่จองมาก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยววันไหนเราก็จะเริ่ม จำหน่ายเราก็จะบอกกับพี่น้องทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ชมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืช ก็ในสวนของเรานะครับตอนนี้ก็มีคนอยากมาเรียนอยากจะมาเริ่มต้นอยากจะมาทดลองตัวนู้นตัวนี้ก็เกิดความหลากหลายนะครับเมื่อเกิดความหลากหลายแล้วอยากให้ทุกคนอย่าไปยึดว่าปลูกอะไรต้องปลูกอย่างเดียวเป็นพืชเชิงเดียว ปลูกมันหลากหลายนะครับถ้าเราจะทำเป็นธุรกิจเก็บขายมันก็จะมีหมุนเวียนให้เราได้มีโอกาสมีรายได้อยู่ตลอดนะครับแต่ปัจจัยก็คือเราต้องไม่โกหกเกี่ยวกับเรื่องการปลูกคำว่ากสิกรรมไร้สารพิษกสิกรรมไร้สารพิษไร้การกระทำด้วยการใส่สารเคมีทุกชนิดแล้วท่านจะเจอประสบผลสำเร็จด้วยการโดดข้ามสารเคมีมาให้ได้ตราบใดที่ท่านยังแตะเคมีบ้างแตะอินทรีย์บ้างไปไม่รอดนะครับไปไม่รอดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตาม
ครับ